น้องน้องบัวก็น่าจะมีเดือนมีนาเนี้ยนะครับเพราะว่าจากที่คราวที่แล้วก็คือเลื่อนมาเพราะว่าน้ำท่วมแล้วก็มีเหตุขุกขันนิดหน่อยนะครับก็
เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะพิธีการอะไรอย่างนี้
หมายถึงผมเตรียมตัวเลย <laughs> น้อง
ของน้อง
น้องใช่ไหมน้องเขาก็ก็ก็เตรียมตัวครับก็ก็มีไป มีแลกแหวนแลกแหวนกันมาแล้วนะครับผมก็ก็คงเหมือนเหมือนมั่นอะไรกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพิธีก็คงไปอีกทีหนึ่งก็คงวันประมาณวันที่เก้าวันที่สิบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแลกแหวนนี่คือวันเดียวกับสิบเอ็ด
ใช่ครับใช่ครับก็ก็แลกเขาก็แลกแหวนกันไป
เดือนที่แล้ว
พี่บีมีฝากฝังอะไรน้องเขยเป็นพิเศษไหมคะครูอะไรอย่างงี้น้องเขยมีไหม
ยังยังยังก็ ก็มีมีแบบว่าสังเกตอาการเฉยๆแต่ว่ายังยังไม่เคยพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นพี่ชายที่ห่วงน้องมากพอน้องจะแต่งงานเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสบายใจมาก
ทำไมคะแสดงว่าวางใจกับคนนี้เหรอคะ
ไม่หรอกครับก็ก็รู้สึกว่าเออน้องเรามีความสุขเราก็เราก็ดีใจนะครับก็ถ้าเผื่อเขาได้อยู่กับคนที่ที่เขามีความสุขแล้วเราก็สามารถดูแลน้องเราได้ดี
มีรู้สึกเหงาอะไรอย่างนี้บ้างไหมน้องจะย้าย
นี่ก็เหงานะครับเพราะว่า คือบ้านผมเนี่ยมีลูกสี่คนสองคนเขาเขาจะไม่ค่อยอยู่บ้านเขาเขาเป็นหมอเขาจะไปอยู่ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เหลือแต่ผมกับน้องน้องสาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเวลานั่งกินข้าวก็เหลือสี่คนแค่นี้ต่อไปนี้ถ้าน้องไม่อยู่แล้วก็เหลือกันสามคน
เมื่อไหร่พี่บีม
<laughs> มันคงเหงามากเลยอ่ะเออมันก็คงเหงาเหมือนกัน
เราจะถึงคิวพี่บีมบ้างคะออกเรือนพี่บีมออกเรือน
ผมว่าผมคงอีกสักพักอะนะครับอืมแต่ว่าก็ก็ก็เต็มตัวก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเออไม่มีไม่มีไม่มีทางอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคือเอางี้ละกันก็ถ้าเผื่อถ้าเผื่อพร้อม ตัดสินใจว่าจะแต่งหรืออะไรเงี้ยนะครับก็บอกล่วงหน้า อืมอย่างที่บอก
อืม มีไปขอขอเขาไปแล้วพูดกับเขาไปแล้วยัง
ยัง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 ไม่ได้เคยขอยังไม่เคยอะไรครับไม่เคยอะไรผมผมว่ามันต้องมันต้องเตรียมตัวเพราะว่าการที่แบบเราจะใช้ชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยมันมันพื้นฐานมันก็ต้องมี
ดูเหมือนพี่บีมไม่ค่อย
บ้านที่อยู่อาศัยหรืออะไรเงี้ยเออเราก็ต้องเตรียมพร้อมอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่มีเลยอ่ะก็อยากจะจริงๆอยากทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ
ดูเหมือนคู่พี่บีมจะไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยมีรูปคู่หลุดออกมาอะไรอย่างงี้
ไม่เห็น วันนี้เห็นเขาบอกว่ามีลงไทยรัฐอะไรผมก็ ผมก็งงเหมือนกันครับแต่ว่าก็ก็ไม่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 แปลกครับเพราะว่า ก็ คนก็ก็แฟนผมเขาก็เป็นคนแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะบอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมพาเขาไปเที่ยวไหนมาคะปีใหม่หรือว่ายังไง
ปีใหม่จริงๆตั้งใจว่าจะไปฮ่องกงแต่มันติดปัญหาอยู่ที่ว่าพาสปอร์ตผมอ่ะ มันหมดอายุ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปคือเขาจะเอาหกเดือนเนี่ยผมเหลือสี่อะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยพลาดไปไม่ทันไปไม่ทันแต่ว่าก็ก็เลยอยู่ในอยู่ในเมืองไทยอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยผมว่าก็ มีความสุขดีนะผมชอบกรุงเทพช่วงช่วงปีใหม่รู้สึกว่าทั้งเมืองเป็นของเราอะไรประมาณนี้
แล้วมีซื้อของขวัญอะไรปลอบใจที่ไม่ได้ไปฮ่องกงบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
มีอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ปกติไม่ไม่ไม่เคยซื้อซื้ออะไรในช่วงปีใหม่ให้หรืออะไรเงี้ยนะครับก็มีไปเดินเล่นไปไปช้อปปิ้งอะไรธรรมดาครับ